ครับทุเรียนที่เราปลูกนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่เพิ่งมี แตกยอดมาแบบอ่อนๆมานะหรือว่าเป็นทุเรียนที่เป็น ยอดตันแบบนี้นะครับนะฮะก็อันนี้ก็ เริ่มเห็นยอดอ่อนๆ แพรมขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ พี่กบเองไม่ได้ เรียกว่าเลี้ยงแดดนะเอามาถึงแล้วปลูกเลยนะครับ เรามีเทคนิคยังไงปลูกยังไงให้ทุเรียนนะไม่เฉานะครับ เหมือนต้นนี้นะครับตอนที่มาลงก็คือลงเลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็ยอดเขาแตกมาดีมากเลยนะครับ ไม่เฉาเลยเพื่อนๆครับแล้วก็ไม่ทำสแลนนะฮะบังกันแสงพรางแสงอะไรเลยนะครับ เราต้องเลือกหนึ่งนะฮะ หนึ่งคือต้นพันธุ์ต้องสมบูรณ์จริงๆนะต้นพันธุ์ต้องแข็งแรงนะครับ สองนะครับเราอย่า ทำตุ้มนะตุ้มดินที่ตรงรากมันนะอย่าให้แตกนะอย่าให้ดินแตกนะครับ <laughs> แล้วก็เราก็ขุดหลุมแล้วก็เรากบนะฮะประคองอย่าให้ดินเขาแตกเลยนะอย่ากระทบกระเทือนรากเลยนะครับ เราปลูกได้เลยเสร็จแล้วเราก็ข้อ3ก็คือเราก็คลุมนะคลุมโคนด้วยฟางด้วยหญ้าด้วยอะไรต่างๆนะฮะวัสดุคลุมดินนะครับแล้วก็รดน้ำนะฮะปลูกมาแบบนี้ต้องรดน้ำนะ1สัปดาห์แรกเนี่ยพี่กบรดทุกวันเลยนะครับรดตอนเช้าทุกวันเลย ก็นะจะได้ทุเรียนที่นะนี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะลงดินมาแล้ว10วันต้นนี้นะฮะลงดินมาแล้ว10วัน ก็ไม่มีเฉานะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลย1คือต้นพันธุ์ต้องสมบูรณ์นะครับ2นะฮะดินนะฮะอย่าให้รากแตกนะฮะดินแตกนะครับ3ก็คือ คุมโคนนะครับเองข้อ4สุดท้ายรดน้ำนะฮะ1อาทิตย์สัปดาห์เนี่ย1สัปดาห์เนี่ยติดต่อกันเลยนะครับทุกวันเลยและจะได้ทุเรียนเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ